ท็อปอีสาน Production ครับ กดติดตามมาด้วยนะครับท็อปอีสาน Production ครับ
ครับ
ดูกันจบดูให้ดูให้จบนะคลิปนี้ ดูจบแล้วก็ไปดูคลิปไอ้สารวัตรต่อโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหว หรือว่าพนักงานฟัง ออกจากของของหมอปลาไปพัก ก่อนสิกลับบ้านเขากรุงเทพเกือบที่มือหามือค่ะ พอที่นี่กลับบ้านวันนั้นก็เลยฝันวันนั้นเลย
ที่สีเศร้าเมื่อยเนาะเห็นคนหลาย
จ้ะค่ะ
สารวัตรเราไม่มีร่ม
กับพวกเหงาค่ะ
ไม่มี
ๆเออพี่น้องหลาย
เจ้านี่
มาช่วงนี้ก็เดินเที่ยวเที่ยวขี่เครื่องบินเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าของเขาเฮ็ดอยู่หันมันจะเกี่ยวบางทีมันก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วหางจะมาจะสูงขึ้นมาอีกแล้วก็เกี่ยวกันอีก คล้ายๆของมือปราบจอนนี่
ผมว่าว่าจะพูดถึงเมื่อกี้นี่
ฮะ
ว่าจะพูดถึงเมื่อกี้เหมือนท้องอาจารย์
ก็นั่นแหละรูปทรงจะคล้ายๆกันแต่ของเรานี่
เริ่มเนื้อของกิ๊บ
รูปหน้ารูปหน้าน่าจะออกมาแบบแผ่สักหน่อยนึงของของของพี่จอนนี่เนี่ยของเขาไม่แผ่วันนั้นอาจารย์ไปนั่งปกให้อยู่ ก็ทำทำเท่าๆกันหรือจะใหญ่กว่ากว่าเพื่อนนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเวลาเขาถ่ายภาพมันเหมือนมันเหมือนใหญ่นะแต่ไปดูของจริงไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ใช่ครับของอาจารย์นี่จะเป็นแบบเรียว
ใช่คือคือคือข้อเพิ่นจะบอกครึ่ง
ๆครับแม่นครับ
อืม จะไม่มีแผล
แต่ของเราให้ทำเป็นคอพุงมันจะได้ไม่ไปก๊อปปี้เขา
เราสง่าด้วยเนาะสง่าด้วย
แอนเบีย
เปียก
เอาละค่ะทะเบียนรถเอาอีกแล้วค่ะ
ทะเบียนรถอีกป่ะ
คุณบ้านเขาทำมันที่เท่าเจ็ด
อ๋อ
ค่ะ
ทะเบียนทะเบียนรถนาคเลยนะสองเจ็ด
โอ้
เจ็ดเป็นเลขรถบ้านก็ยังเจ็ดเก้าอยู่
เอาใครมีขาตั้ง
ขอบคุณเหรออาจารย์นี่อาจารย์มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะไปไปเยี่ยม ตอนตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเถอะ
พอพอพอขาตั้งตั้งต้องไปก่อน วันนี้พญานาคจะไป
ไหนล่ะ
เบาหอมจะถอยเด้อ
เดี๋ยวเอา
จะถอยเด้อ
พญานาคขึ้นรถนะครับรถลุงพลนะ
สร้างสูงสักประมาณเมื่อกี้รวมทั้งยอดด้วยประมาณเจ็ดเมตร เพราะเราต้อง ความยาวประมาณสิบห้า
ไฟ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 นี่ไฟ
บริษัท
ไฟไฟไฟแช็กไฟแช็ก
ถ้าขึ้นที่นั่นนะ
อ่านี่ไงพ่อ
ได้มากกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะถือเราจะเอาให้พ่อเล่าพ่อเราสิน
ถ้านาคได้ไปอยู่นั่นแล้ว เอฟ ซี พากันหัดทำใบสีขายเลยครับ มีรายได้
มีรายได้
ปลูกใบตองเลยแถว
มีรายได้ทั่วถึงเลย
โตตลอด
เนี่ยชาวบ้านมีรายได้นะอาจารย์ให้เขามาทำเองหมดเลย จากที่ชาวบ้านไม่เป็นอาจารย์ก็หาคนมาสอน สอนวิธีทำใบสี
ขายใบสีกัน
ขายพวงมาลัยขายอะไรได้หมดผ้าเจ็ดช่วงเจ็ดสีมันทำได้หมด แต่ แต่แต่ถ้าใครอยากขอโชคนะ สำเร็จสำเร็จแล้วถวายไข่ ให้บนไข่ ไข่ดิบ ไข่ดิบต่อไปต่อไปป้าแตนจะได้กินแต่ไข่พญานาค เวลาลาไข่ก็เอาไข่มากินมากิน ช่วงอาจารย์สร้างใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ฉันไข่ไข่ลูกเคย ไข่พะโล้ทอดไข่ต้มไข่สารพัดไข่ยำไข่
โจ้หนีลูกพี่หนีลูกพี่
ไข่เสร็จ
คนเสียเชิญเนี่ยค่ะพ่ออย่าจับเขาเจ้านี่มันถือเสียมือป่วยให้พ่อเล่าน่ะ
ไม่ให้ ให้ลูกคนอาทิตย์
ลุงลุงลุงวางเชือกก่อนเลยครับ
เอาขึ้นกันครับ
ขึ้นต้นลูก
คำบูชาก็ก็ค่อยไปแกะเอาแล้วอาจารย์จะพาบอก
ลงมาเลย
ไข่ ไข่ตอนกัมพูชาไปด้วย เช็ค กัมพูชา
ถุงเท้าไม่ถอดก็ไม่เป็นไร อย่าเอาออกได้ยุดแต่เนี่ย นี่แหละตัวน้ำเสน่ห์แล้ว
ไฟ
รองเท้าไม่ต้อง
ไฟสีขาว
ตั้งนะโมสามจบ เอาให้อาจารย์ได้ยินน้ำเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ยศสุวรรณราชา
ยศสุวรรณราชา
นาคา
นาคา
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
นมนาโค
นมนาโค
อริยเมตไตรโย
อริยเมตไตรโย
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ยศสุวรรณ
ยศสุวรรณ
ราชานาคา
ราชานาคา
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
นมนาโค
นมนาโค
อริยเมตไตรโย
อริยเมตไตรโย
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ยศสุวรรณ
ยศสุวรรณ
ราชานาคา
ราชานาคา
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
นมนาโค
นมนาโค
อริยเมตไตรโย
อริยเมตไตรโย
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุพุทธังเชิญ
สาธุพุทธังเชิญ
สาธุธัมมังเชิญ
สาธุธัมมังเชิญ
สาธุสังฆังเชิญ
สาธุสังฆังเชิญ
พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนานัง
อาราธนานัง
ธัมมังอาราธนา
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนา
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
พุทธานุภาเวนะ
พุทธานุภาเวนะ
ธัมมานุภาเวนะ
ธัมมานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะ
สัทธาโสถี
สัทธาสุขี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
คราวนี้ ลุงพลก็อธิษฐานขออาราธนานิมนต์ปู่ไปอยู่กับลูกกับหลานเด้อไปสั่งความสุขความเย็นถ้าความหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมให้แก่ชาวกกอกตลาดกกอกนะให้เจริญเจริญพี่น้องป้องไปนะได้กราบไหว้สักการะบูชาลูกขอโอกาสสร้างร่างสังขารเปิดบุญเปิดบารมีให้ลูกให้หลานผู้ใดมาขอโชคขอพรก็ให้เขาได้มีโชคมีชัยเด้อปู่ให้เกิดเป็นชัยบารมีแผ่บารมีให้ลูกให้หลานให้เขาเหล่านั้นได้มีเงินมีทองได้ค้ำได้ชูบวรพระพุทธศาสนาสร้างวัดวาอารามช่วยเหลือคนตกระกำลำบากคนตกทุกข์ได้ยากนะไปแผ่ซอยลูกซอยหลานทั้งคุณเด้อเขาหน่อยเอาสาธุ
สาธุ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนกับบริวารเป็นอำมาตย์เพื่อนไปก่อนนะองค์ใหญ่ซึ่งจะเป็นองค์ของเพื่อนคราวนี้แต่คำบูชาเราบูชาเพื่อนนะนะ
เป็นบทเดียวกันไหมครับ
บทเดียวกันเปลี่ยนชื่อกับองค์เพชรภัทระนะ
ขอแรงกำลัง
แต่ตรงนี้นะตรงนี้แล้วก็พุทธังเชิญ
เกิดได้เกิดมาจู
พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
พุทธานุภาเวนะ
พุทธานุภา
ธัมมานุภาเวนะ
ธัมมานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะ
สังฆานุภาเวนะ
สัทธาโสถี
สัทธาโสถี
ภวันตุเม นิมนต์เด้อข้าหน่อยพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์เชิญเด้อปู่เด้อ อ่าคราวนี้เรา เรายกฐานเนี่ยนะ
อ้าวสารวัตรหลอด
ช่วยกัน ฐานเอาไป
ครบครบช่วย
เอาอันนั้นขึ้นไปเอามันฮักเด้เริ่มแล้ว
มันเหมือนมันเหมือนมีอะไรบอกอาจารย์อย่าอย่าเพิ่งยึดนะ ถ้ายึดแล้วมันเอา น้ำธรณีสารแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็หายไป มันแก้กันอยู่
เอาน้ำมนต์นะครับ
ใช่ก็เหมือนบารมีจะเปิดมากบางทีเขา ถ้าเราอาบธรณีสารผึ้งเหล่านี้ก็เหมือนจะมาช่วยแล้วกัน นะปัดเป่าคือพลิกพลิกใหม่จากที่ว่าร้ายจะให้กลายเป็นดี
ต้องต้องให้โยมทำหรือว่าต้องพระอาจารย์
อ๋ออาจารย์อาจารย์ทำน้ำมนต์ธรณีสารไว้แล้ว ก็คือให้ตักให้ตักไปด้วย สักประมาณห้าขวดแล้วก็ไปพรมเลย
ห้าขวด
พรมรอบบ้าน แล้วก็ให้ลุงพลป้าแตนได้อาบ เอามากกว่านั้นก็ได้
อ๋อลุงพลป้าแตนเกียบ อ่ะ ป้าแตนครับ
ป้าแตนไอ้มีผึ้งอยู่ที่บ้านบ่
คนให้เอาน้ำมนต์ไป
วันที่วันที่หนูไปถวายไอ้กฐินวันแรกค่ะ
อืม
คือเราอยู่ที่วัดแต่ผึ้งอ่ะมาที่บ้าน แต่ว่ามาแบบก็ข้างๆอะไม่เข้าบ้าน
เขาไม่ได้เข้าบ้าน
เขาอยู่
อยู่อยู่ลำโพงครับ
อยู่ลำโพง
อยู่ลำโพงข้างนอกนะครับ
อ่าก็คือถ้าถ้ามันเป็นในลักษณะนี้มันจะเหมือนจะเป็นลางว่าเราจะไม่สบาย นะแต่ว่าพอดีพอดีอาจารย์ คือคือช่างที่ปั้นเนี่ยก็จะแพ้ใช่ไหมพอช่างปั้นแพ้อาจารย์เลยได้ทำธรณีสารนี่อาบน้ำมนต์ให้ช่าง คราวนี้น้ำมนต์ตอนนี้ยังมีอยู่ ก็เลยให้เอาป้าแตนเนี่ย <coughs> เอาน้ำมนต์ธรณีสารนี่ไปพรมบ้านแล้วตัวเองอาบลุงพลอาบ
ก็อาจจะใช่ก็ได้เพราะน้ำมนต์เมื่อวานนี้ไม่สบาย
นะ
เอออาจารย์
ตรงไหนครับ
อยู่อยู่ในศาลามันจะมีโอ่ง
ทีนี้ทีนี้ป้าขอถามส่วนตัวได้ไหมคะ
ออกมาเลยนะครับ อ่า อ่าสารวัตร
ลูกชายค่ะลูกชายค่ะพระอาจารย์ เมื่อวานนี้ไปเล่นตรงคลองตรงที่ว่าพญานาค และลูกชายเนี่ยเห็นเงาดำๆอะ ตรงนี้ขึ้นมา เห็นแค่ตรงนี้ แล้วก็มานั่งร้องไห้เลยลูกชาย แล้วก็เหมือนกับ แม่ถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย หนูเจออย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบอก
เขาเขาอยู่ในน้ำใช่ค่ะ
คือพวกนี้เขาจะยันนะ เขาเอินว่า สิ่งที่เห็นนั้นมันเป็นผีหุ่นลูก